TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรียบ หรู นุ่ม ทุกสัมผัสนะคะ กับคันนี้สีดำออร่ามาก ๆ เลยค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลค่ะ สภาพป้ายแดงยังไงอย่างนั้นนะคะ ราคาออกห้างคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ วันนี้คันนี้ประหยัดกว่าออกห้าง สี่แสน บาท เหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดได้ไม่มีแวตนะคะ หรือผ่อนก็เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ แปดสิบสี่ งวด เดือนละ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ คันนี้เนี่ยลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเนี่ยนัดชมรถและลองขับก่อนได้นะคะ ที่รถนิยมยูสคาร์ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สีสวยเนียนเดิมเต็มทั้งคันนะคะ คันนี้เนี่ยสีดำแบบเงาเงาฉ่ำๆเลยค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อม Daytime Running Light ค่ะ ไฟหน้าเนี่ยมีระบบปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ และมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ ไฟหน้าแบบพิเศษนะคะ แบบไฮบริดนะคะ จะมีเส้นสีฟ้าเนี่ยอยู่บริเวณครอบไฟเลี้ยวด้านในนะคะ ตาสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ สีโครเมียมนะคะ มาพร้อมขอบไฮบริดสีฟ้านะคะ ดูสวยโดดเด่นสง่างามมากๆเลยค่ะ ชุดปะทะหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะคะ ล้ออัลลอยสี two-tone ปัดหน้าเงาขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ รัดมาด้วยยางดันลอปขนาดยางอยู่ที่ สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ คันนี้ล้อแม็กซ์สวยๆเลยนะคะ ทั้ง สี่ วงไม่มีรอยเลยนะคะ บังโคลนหน้าซ้ายและขวานะคะ จะมีสัญลักษณ์ไฮบริดให้ด้วยแบบนี้นะคะ ยุคประหยัดแบบนี้นะคะ คันนี้ระบบไฮบริดตอบโจทย์แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบค่ะ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลยนะคะ คันนี้เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมตัวหัวน็อตใกล้ๆเลยนะคะ สภาพเนี่ยห้าเต็มห้าดาวเต็มเลยนะคะ อัตราบริโภคนะคะ คันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ หูกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ และตัวหูกระจกด้านในนะคะ มีระบบช่วยเตือนจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนให้ด้วยค่ะ และเมื่อใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ กระจกเนี่ยก็จะปรับระดับอัตโนมัติด้วยนะคะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีโครเมียมพร้อมสีโครเมียมที่คิ้วขอบกระจกหน้าต่างด้วยค่ะ ในฝั่งคนขับนะคะ จะได้ระบบ keyless มาด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นทรงซีดานสวยๆเลยนะคะ สปอร์ตซีดานมากๆค่ะ เป็นแบบสี่ประตูนะคะ ด้านท้ายรถค่ะ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้อีกสองจุดนะคะ กล้องถอยก็มีมาให้จากโรงงานเลยค่ะ เปิดฝาท้ายนะคะ มีสวิตช์ไฟฟ้าอยู่ด้านในนี้นะคะ หรือจะเปิดจากคอนโซลด้านใน หรือจากกุญแจรถก็ได้นะคะ ภายในที่เก็บของนะคะ ห้องเก็บของสัมภาระกว้างขวางมากๆเลยค่ะ มีถาดท้ายมาให้แล้วนะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ เขียนว่า อัลติส นะคะ คันนี้เนี่ยมีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบชุดเลยนะคะ ตัวไฟท้ายค่ะ คันนี้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตกแต่งมาเป็นโทนสีดำสปอร์ตมากๆค่ะ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้จากโรงงานนะคะ เบาะคนขับปรับด้วยไฟฟ้าด้วยนะคะ สภาพเบาะ สิบ เต็ม สิบ ไม่มีหักนะคะ ลักสวยสะอาดมากๆค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อม multifunction และ cruise control นะคะ ตัวหน้าปัดจอนะคะ เรือนไมล์แสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ และมาตรวัดเป็นแบบครึ่งวงกลมค่ะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นจอเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีกล้องถอยขึ้นในจอด้วยนะคะ คันนี้แอร์เป็นแบบดิจิตอลค่ะ ด้านในไล่ลงมาตรงนี้นะคะ จะมีระบบ Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถวางชาร์จโทรศัพท์แบบวางไร้สายได้เลยค่ะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที นะคะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะคะ และระบบ auto brake hold ให้ด้วยค่ะ ครบและคุ้มมากๆค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ห้องโดยสารตอนหลังกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ สภาพเบาะคันนี้นี่เบาะหลังเป็นไงตึงๆเลยนะคะ บอกเลยว่า สิบ เต็ม สิบ ไม่มีหักในเรื่องของสภาพเบาะนะคะ ความสะอาดเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ บริเวณห้องโดยสารตอนหลังจะมีแอร์ของผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้ถุงลมนิรภัยเต็มๆเลยถึง เจ็ด ใบค่ะ พนักวางแขนนะคะ ดึงออกมานะคะ จะมีที่วางแก้วให้ตรงนี้อีก สองตำแหน่งค่ะ และบริเวณข้างประตูก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยค่ะ ได้ระบบดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ หล่อหรู feel ผู้บริหารมากๆนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดง สี่แสน กว่าบาทเลยนะคะ คันนี้เนี่ยอยู่ที่รถนิยมยูสคาร์ค่ะอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ลูกค้าสามารถนัดชมรถและมาลองขับก่อนได้เลยนะคะ รับประกันว่าเห็นรถเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้สภาพป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด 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 นะคะ